ยินดีต้อนรับกลับสู่ MA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับรถอเนกประสงค์ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในไอคอนของรถยนต์สายลุยที่คนไทยภาคภูมิใจ นั่นก็คือ 2026 ไทยรุ่ง TR Transformer รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการปรับโฉมทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีให้เหมาะกับยุคใหม่ขององค์การใช้งานทั้งในเมืองและออฟโรด เมื่อมองจากภายนอก TR Transformer รุ่นปี 2026 มาพร้อมกับการออกแบบที่ทรงพลัง ดุดันและยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นรถ Transformer ไว้อย่างชัดเจน ไฟหน้าใหม่แบบ LED เต็มระบบที่ให้แสงสว่างคมชัดแม้ในสภาพแสงน้อยกระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแรง และมีเส้นสายเฉียบคมบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งกันชนหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมไฟตัดหมอกที่กลมกลืนกับชุดแต่งรอบคันอย่างลงตัว ด้านข้างของรถมีซุ้มล้อที่ใหญ่ขึ้น พร้อมล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วที่ดีไซน์มาเพื่อการลุยอย่างแท้จริง หลังคารถสามารถเลือกเป็นแบบแข็งหรือแบบถอดได้ตามความต้องการของผู้ใช้งาน รวมถึงยังมีราวหลังคาสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมได้ ด้านหลังของ TR Transformer 2026 มีการออกแบบฝาท้ายให้เปิดแบบตู้บานคู่ พร้อมไฟท้าย LED ที่มีดีไซน์ใหม่ทันสมัยขึ้นมีบันไดหลังสำหรับการขึ้นลงที่สะดวกมากขึ้น เพิ่มความสะดวกในการบรรทุกสัมภาระหรือขึ้นหลังคารถ เมื่อเปิดประตูเข้ามาดูภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน TR Transformer 2026 ได้รับการออกแบบภายในให้ดูทันสมัยและตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้น คอนโซลหน้าถูกจัดวางอย่างลงตัว พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันที่สามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้สะดวกเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพดีพร้อมระบบปรับไฟฟ้าในตำแหน่งคนขับ เบาะแถวที่ 2 สามารถพับแยกเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ หรือพับราบได้สำหรับการเดินทางไกล ระบบปรับอากาศแยกอุณหภูมิซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และช่อง USB ชาร์จไฟห่อลายจุดสำหรับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ด้านความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้า TR Transformer มาพร้อมระบบเตือนก่อนการชนระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศา และถุงลมนิรภัยรอบคัน ในด้านสมรรถนะ TR Transformer 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ 204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายเหมาะสำหรับการใช้งานแบบออฟโรดอย่างแท้จริง ระบบช่วงล่างแบบอิสระด้านหน้า และแหนบซ้อนด้านหลังที่ปรับจูนมาให้รองรับการบรรทุกหนักและการใช้งานทุกรูปแบบได้ดี พวงมาลัยแม่นยำควบคุมง่าย แม้ในทางโค้งและยังให้ความนุ่มนวลเมื่อขับขี่ในเมือง การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารถือว่าทำได้ดีเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า แม้ในช่วงความเร็วสูงเสียงจะกลมและเครื่องยนต์ก็ไม่รบกวนการสนทนา ระบบเบรกตอบสนองได้ดีมีระยะเบรกที่สั้นและมั่นใจแม้ขับบนทางลาดชัน สำหรับราคาของไทยรุ่ง TR Transformer ปี 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 1,595,000 บาท และอาจสูงถึง 1,850,000 บาท ขึ้นอยู่กับออปชั่นและอุปกรณ์เสริมที่ลูกค้าเลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับความสามารถและฟังก์ชันที่ให้มา โดยรวมแล้ว TR Transformer 2026 เป็นรถที่เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและออฟโรด มีดีไซน์เฉพาะตัวที่โดดเด่นเครื่องยนต์แรงภายในกว้างขวาง พร้อมเทคโนโลยีครบครันเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถอเนกประสงค์ที่แข็งแกร่ง และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แบบไทยๆได้อย่างลงตัว